สาธุ เป็นบรรยากาศที่ปลื้มปิติ ที่มียอดกัลยาณมิตรได้ร่วมกันถวายมหาทานบารมี ด้วยการทอดพระป่าในวันนี้ ให้เราทุกคนได้ระลึกถึงบุญไว้ที่ศูนย์กลางกายของนี้เถิด สาธุ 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 เมื่อทุกท่านได้ทอดถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านได้กลับเข้านั่งประจำพื้นที่และได้หันหน้าเข้าสู่แนวกลางเพื่อต้อนรับท่านประธานในพิธีทอดผ้าป่าในวันนี้ นะเรียนเชิญทุกท่านนะได้กลับ หันหน้าเข้าสู่แนวกลางผ้าแดงนะหันหน้าเข้าสู่แนวกลางผ้าแดงทำการต้อนรับท่านผ้าป่า ท่านท่าน ประธานผ้าป่านะครับในวันนี้ อีกสักครู่เราก็จะได้อัญเชิญองค์พระป่า เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เมื่อถึงเวลาสว่างแล้วขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรนิพาพันธ์ทองเติม ได้อัญเชิญขบวนพระป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีได้ณบัดนี้ สาธุ สาธุ สาธุขอเสียงปรบมือต้อนรับท่าน นักพระป่านะครับ สา ธุ สา ธุ สาธุ สาธุ สา
นั่งเรียงเลยนะคะมาเดี๋ยวพิธีจะเริ่มแล้ว
เออ
นั่งนั่งนั่งได้ค่ะนั่งร่องกลางได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก้าอี้แล้วกันแนวกลางไหมกลางมันก็ได้เอาเก้าอี้มาเสริมข้างหลังของนั้นเก้าอี้เหลือไหม
เยอะอยู่นะเจ้าค่ะเพราะว่ายังกำลังมา <laughs> กำลังมา
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมีน่าจะมีเก้าอี้เหลืออีก
โอเคเจ้าค่ะ
ปูสาได้เดี๋ยวสวนแนวกลางไหม แนวข้างได้ไม่หมดเลย ปูสาได้เอาคนเลยมีสาแนวสามแนวโตปูต่อถ่ายซาร่าได้นะ วันนี้อบอุ่นเนาะโยมป้า ขนาดฝนตกแล้วเนี่ย ถ้าฝนไม่ตกน่าจะได้ถึงนู่นน่ะ ต่อไปถึงถนนแล้วนะ <laughs> ญาติโยมดีใจนะมีผู้มีบุญ ญาติโยมในพื้นที่ก็ได้ เตรียมตัวเตรียมใจได้มาเอาของทอดพระป่าร่วมกัน ทีนั้นเนี่ยมีโยมจากอำเภอบัวขาว